สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาออกหน่วยบริการตัดผมฟรีที่โรงเรียนวัดโคกช้างราชบำรุงอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ผู้มาเรียนก็จะได้รับประสบการณ์โดยตรงจากการออกหน่วยตัดผมจริง คอร์สเรียนตัดผมชายจะได้เรียนตั้งแต่ทรงมาตรฐานและก็ทรงแฟชั่นทั่วไปนะคะ สอนทุกทรงทุกแบบทุกสไตล์ ทรงมาตรฐานอย่างเช่นซอยสไลด์รองทรงต่ำรองทรงกลางรองทรงสูงทรงอเมริกันและก็ทรงนักเรียน ทรงแฟชั่นเช่นวินเทจ mullet two block undercut และก็ทรงแฟชั่นทั่วไปนะคะ คอร์สเรียนเสริมสวยก็จะสอนตั้งแต่ซอย สไลด์ยูตัดตรงผมยาว บ๊อบปะบ่า บ๊อบเท บ๊อบทุย ซอยสไลด์ และก็ซอยสั้น การออกหน่วยตัดผมทำให้น้องๆที่มาเรียนที่นี่เรียนรู้ได้เร็วได้รับประสบการณ์จากการตัดซอยโดยตรง จากนายแบบนางแบบจริง รับประกันว่าเป็นแน่นอนค่ะ ขอขอบคุณท่านผอ.วีรพันธ์บุษราคำคุณครูลักษณ์และคุณครูและเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่อำนวยความสะดวกเอื้อเฟื้อสถานที่อาหารและเครื่องดื่มในวันนี้ อร่อยและอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ ขอขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ น้องๆนักเรียนที่นี่นิสัยดีน่ารักเรียบร้อยทุกคนเลยนะคะ อาชีพเสริมสวยตัดผมชายเป็นอาชีพที่น่าสนใจ เป็นนายตัวเอง ถ้าน้องๆท่านใดสนใจเรียนและกำลังลังเลอยู่ว่าจะเรียนเสริมสวยหรือตัดผมชายดี โทรเข้ามาปรึกษาและสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ ทางเพจ เฟซบุ๊ก เว็บไซต์ YouTube ศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด สาม เก้า หก สอง หนึ่ง ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่กับ เดอะเยส บิวตี้ อะคาเดมี่ สวัสดีค่ะ เรามาดูบรรยากาศกันนะคะ